สวัสดีนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันอาทิตย์ที่ 18 กรกฎาคม พระคำ พระวจนะของพระเจ้าที่พวกเราจะศึกษาด้วยกันอยู่ในมัทธิวบทที่ 26 ข้อ 36 ถึงข้อที่ 46 นะครับ ซึ่ง เป็น นะครับเหตุการณ์ที่พระเยซูพาสาวกเข้าไปในสวนแห่งหนึ่ง สวนนี้ในข้อที่ 36 มีชื่อว่าเกตเซมานี คำว่าเกตเซมานีนี้เนี่ยครับมีความหมายหมายถึงสถานที่แห่งเครื่องบด มะกอก หมายถึงว่า เวลาจะใช้คนยิว จะเอาน้ำมันมะกอก ออกมาจากผลของมันจะต้องใช้เครื่องที่มีน้ำหนักกดบดขยี้เพื่อ ให้น้ำมันมะกอกนั้นออกมาเพื่อเป็นประโยชน์นั่นเป็นภาพที่ สื่อความหมายให้เห็นว่าพระองค์เข้าไปในสวนนั้นต้องอธิษฐาน ด้วย หัวใจที่เต็มไปด้วยความทุกข์ใจถึงสิ่งที่พระองค์จะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพระองค์ เมื่อพระองค์ผ่านแล้ว เพื่อพระองค์จะได้เป็นพระพรให้กับมนุษย์ ทั่วทั้งโลกนั้นหัวข้อวันนี้ผมตั้งชื่อว่าใจ เราเป็นทุกข์แทบจะตายเราเคยไหมครับตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ที่อก จะแตก จะอกแตกจะตายอกจะแตกตายนะครับ ใจเราเป็นทุกข์เนี่ยแทบจะตาย เราเข้าไปถึงความทุกข์ถึงขนาดเหมือนพระเยซูหรือเปล่าที่พระองค์ทรงรับ เมื่อเราตกอยู่ในสภาพเช่นนั้นหรือช่วงเวลานั้น นะในความทุกข์แบบสุดๆเนี่ยเราควรจะทำอะไร และเราควร จะปฏิบัติอย่างไรผมให้ข้อคิดจากที่นี่นะ4ประการด้วยกันประการที่1นะครับเรา ต้องการเพื่อนร่วมอธิษฐานประการที่2เราต้องอธิษฐานขอความทุกข์เลื่อนออกไป ประการที่3เราต้องอธิษฐานขอยอมรับ น้ำพระทัยของพระเจ้า ประการที่4พระเยซูทรงเตือนสาวก ให้เฝ้าระวังและอธิษฐานเพื่อไม่ตก เข้าไปในการทดลองมาดู ข้อคิดประการที่1เพื่อร่วมอธิษฐาน ในข้อที่38และข้อที่40พระเยซูพูดบอกว่า บอกกับสาวกนะครับว่า จงเฝ้าอยู่กับเราที่นี่เถิดข้อ38อีกครั้งหนึ่งพระองค์กลับมาแล้วพูดกับสาวกข้อที่40ท่านจะคอยเฝ้าอยู่กับ เราสักทุ่มเดียวไม่ได้หรือ พี่น้องครับ เราลองคิดดูนะครับ เรานำไปใช้นะครับ ในช่วงเวลาแห่งความทุกข์เราต้องการพี่น้อง ที่จะร่วมอธิษฐานสนับสนุนเรา แม้แต่ทั้งพระเยซูเองซึ่งเป็นพระบุตรของพระเจ้า พระองค์ยังบอกสาวก ให้ทำไมครับให้เขาน่าจะมีส่วนร่วมในการที่จะ เฝ้าอยู่กับพระองค์ อธิษฐานเผื่อพระองค์ ร่วมทุกข์กับพระองค์เพราะพระองค์พูดแบ่งปันให้กับ เปโตรยากอบและยอห์นว่าใจเราเป็นทุกข์แทบจะตาย และให้เขาได้มีส่วนในการที่จะอธิษฐานเผื่อพระองค์ด้วย นะครับ ประการที่สองครับอธิษฐานขอความทุกข์เลื่อนออกไป พระคัมภีร์บันทึกถึง3ครั้งด้วยกันในข้อที่39ข้อที่42และข้อที่44ได้พูดว่าถ้าเป็นได้ขอถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้า และอีกครั้งหนึ่ง นะ เสด็จไปอธิษฐาน ครั้งที่3เหมือนคราว ก่อนๆอีก เราเห็นว่าพระองค์ ทรงอธิษฐาน เมื่อพระองค์รู้ว่าความทุกข์ที่พระองค์กำลังจะเผชิญ พระองค์ขอพระเจ้าพระบิดาที่จะทำไมครับให้ความทุกข์นั้น ผ่านพ้นไปจากชีวิตของ พระองค์ นำไปใช้ครับเมื่อเราตกอยู่ในการทดลองหรือความทุกข์เรา สามารถที่จะอธิษฐานขอพระเจ้าให้เรา สองอย่างนะครับผมคิดอย่างนี้คือให้เราผ่านคือมีกำลังที่จะผ่านหรือ นะครับให้เราหลีก ที่จะ หนีพ้นจากนั้น เรานึกถึงคำอธิษฐานของพระเยซูไหมครับ ในมัทธิว บทที่6บอกว่าขอทรงโปรดอย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองแต่ขอให้พ้นจากสิ่งที่ชั่วร้าย มีการทดลอง นะครับหรือความทุกข์บางอย่างที่เรา พระเยซูบอกให้เราอธิษฐานเพื่อเราจะได้หลีกพ้น แต่บางอย่างพระองค์ก็ต้องให้เราผ่าน มีกำลังที่จะผ่านนะครับ ประการที่3ครับอธิษฐานขอยอมรับน้ำพระทัยของพระเจ้าพี่น้องอยู่ในข้อที่39กับข้อที่42ถ้าถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์ไม่ได้ และข้าพระองค์จำต้องดื่มแล้วก็ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ พี่น้อง การนำไปใช้ครับ ความต้องการของเรากับน้ำพระทัยของพระเจ้าอาจจะขัดกันก็ได้ บางครั้งบางอย่างความทุกข์ การทดลองที่พระเจ้า ให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้น พระองค์เห็นว่า เป็นสิ่งที่จำเป็น และเป็นน้ำพระทัยของพระองค์ และเป็นประโยชน์กับพวกเราและหรืออาจจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องคนหนึ่งคนใดด้วย เพราะฉะนั้น การที่เราอธิษฐานบางอย่างที่เราขอ เรา อาจจะต้องการ สิ่งที่เราต้องการ เพราะในความคิดของพวกเรา ว่าเราเป็นสิ่งคิดว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่สำหรับน้ำพระทัยของพระเจ้าพระองค์อาจจะดู นะครับว่าดีกว่า นะเป็นประโยชน์กว่าเป็นพระพรมากกว่าสำหรับพวกเราเพราะฉะนั้นการอธิษฐานของพวกเรา ในชีวิตของการเป็นคริสเตียนของพวกเราเราจะต้อง อธิษฐานคือ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าการยอมรับน้ำพระทัยของพระเจ้านั้น เป็นสิ่งที่ทำไมครับพิสูจน์ถึงความสัตย์ซื่อความเชื่อ ของพวกเราที่มีต่อพระองค์ นะ ข้อคิดประการสุดท้ายครับข้อที่4พระเยซูทรงเตือนสาวกให้เฝ้าระวังและอธิษฐานเพื่อไม่ถูกทดลอง พระเยซูพูดกับสาวกโดยตรง นะครับ และพูดกับพวกเราด้วย การนำไปใช้คริสเตียนต้องตื่นตัว อธิษฐานไม่หลับฝ่ายวิญญาณเพื่อที่จะมีกำลังที่จะผ่านการทดลองหรือ เพื่อเราจะได้หลีกหนีการทดลอง พี่น้องพระเยซูตลอด ที่เราศึกษา ที่ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งนะครับ พระเยซูพูดถึงการเสด็จกลับมาของพระองค์เหมือนอย่างขโมยไม่มีใครรู้และพระองค์เตือนสาวก ให้ทำไมคะให้เฝ้าระวัง ให้ตื่น นะ ไม่หลับ พระองค์จะใช้คำนี้เฝ้าระวังอยู่ นะ และอธิษฐาน และพระองค์ก็เตือนสาวก นะครับโดยใช้คำอุปมา3คำอุปมาเราคงจำได้ใช่ไหมครับไม่ลืม คือคำอุปมาเรื่องทำไมครับ เรื่องทาส นะกับทำไมครับนายที่มอบทรัพย์สมบัติความรับผิดชอบให้ดูแล คำอุปมา เกี่ยวข้องกับเรื่องของหญิงพรหมจารี10คน ที่ต้อง เตรียมพร้อม น้ำมัน และคำอุปมาเรื่องเงินตะลันที่พระเจ้ามอบให้ และกลับมาทำไมครับ กลับมารายงาน รับรายงานเพราะฉะนั้นพระเยซูเตือนเสมอบอกให้เฝ้าระวัง ทำไมครับเพราะเวลาที่พระองค์เสด็จมา ไม่รู้ให้เตรียมพร้อม นั้นชีวิตคริสเตียนของพวกเราจะต้องตื่นตัวฝ่ายวิญญาณเตรียมพร้อมเสมอที่จะไม่หลับ อยู่กับพระเจ้า การอธิษฐานและพระวจนะของพระเจ้าเพื่อเราจะได้ ไม่ตกอยู่ในการทดลองนะครับ